เฮ็ดอะไร ยิ้มหวานให้ป้าให้ลุงเบิ่งดู ใช้แข้วนะ มาห้ามสิมีแข้วเจ็ดเล่มแปดเล่มมาเด้อป้าลุงเด้อ สบายดีก่อน สบายดีป้าลุงก่อน มื้อนี้มาในชุดสีแดง อากาศร้อนแต่เช้าเลยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดได้ต้นมะฮุ่งพอได้นะ พาเพิ่นมาเลาะแถวข้างๆ สวนนี่แหละ ตื่นเช้ามากเลย สวัสดีครับป้าลุงก่อน สวัสดีครับป้าลุงก่อนลูก พยาบาลก็ประกาศ มื้อนี้ก็เป็น อู้ย อิหยังกัดอีกแล้วลูกเอ้ย มือบักหำนี่ อุ้ย มีแนวกัดในยุงเด้อนี่ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ห่อข้าวต้มขนมพี่น้องเอ้ย เฮานี่บ่ได้ห่อขนม เฮาสิห่อแต่ข้าวต้ม เนี่ยกับพ่อปู่ก็ออกมาแล้ว ไปเอางัวออกจากคอก ให้ป้าลุงมาเบิ่งหมากบวบก่อน ดอกหมากบวบ โอ้ อยู่ต้นนั้นหมากม่วงพู้น หมากบวบเป็นหลายหมากเลยเด้อ ปู่กับย่า อึ๊บ 1,800 1,800 1,800 น่ะ เห็นบอก 1,800 น่ะ โด ไอโด 1,800 มื้อนี้เงียบเหงาเนี่ย เด็กน้อยเข้าบ้านเบิดป้าลุงเอ้ย เขาไปบ้านสีสว่าง เขานอนบ้านนำน้องนัชชา น้องเนยก็ไปสีสว่าง อยู่บ้านน้องหลีดพู้นแหละพี่น้องเอ้ย สุเพิ่นพากันเขาเมือนอนบ้าน เมื่อคืนนี่บ่ได้มานอนนำน้องเนยก็ได้ นั่นน่ะ สบายดีป้าลุง บวบก็หลายมากอยู่ ขึ้นเถียงปะ เถียงนาปะ ไปใส่ยาปะ มดแดงไฟครบเพิ่น มื้อนี้คนน้อยเหงาแล้วป่าลุง พี่ๆบ่อยู่ ขึ้นมากินข้าวกับแม่ กินข้าวกับไข่ พ่อผู้ไปเอาซี้นก็ยังบ่มาอยู่พี่น้องไปแต่เช้าๆ จนว่าสวยแล้วยังบ่เห็นหน้าเห็นตา
จะคือกระโดดแท้
กระโพดแท้
บ้านเฮาเขาจะปั่นกันกินไปเลย แต่บ้านนี่เขากินไปขนาดนี้พันไปเลย เขาถึกมีแต่ถึกใหญ่เขาแล้วไปเลยแค่นี้
เอาลูกอ่ะ
คุณกินมันง่าย
มามามครับ มามามจ้าป้าลุง แซ่บปะ กินข้าวกับไข่
ฮะ
คนน้อย
เบิดปาก
เบิดแล้วบาท
นะเบิดแล้วอย่าจกปากสิเบิดเข่าแล้วมือแดกเลย
อย่าดื้ออะไรลูกอ่ะ
โอ้หอมหอม คืออะไรไข่ย่อย สวัสดีพี่น้อง มาห่อข้าวต้ม
กิน
มากล้วยวี20,000หา25,000ใช่บ่นี่
30 บาทเท่าไหร่ละ
กล้วยกับบักเป็นเครือกับบุชุก กล้วยกับกล้วยไป
สวัสดีพี่น้อง กินข้าวมามาน้องพ่อหน่อยเด้อ
แม่ก็มา เช็ดหน้าเช็ดตาก่อน
ฮอด ฮอดแต่เช้าเลยมัน ไปกินข้าวกับไข่
ตอนนี้ก็บ่ได้ไปยามเลยบ่
มันจะต้องไปยาม สองมากอะกล่องห้ามหน่อยมาก
ผู้เจ้าเขาคิดว่าแต่แหละ นั่งดอก ผู้เจ้าเขาให้ก็สบาย ห้อยยันเปลี่ยนมันแค่นั้น ยากดอก
เดี๋ยวว่า ส่วนรวมอะนะ
เฮ็ดเป็นผู้เดียวบ่
สาธารณะไปอยากมายามก็ยามได้
เฮ็ดผู้เดียวเฮ็ดบ่ ยามเบิดประเทศก็ใครอยากยามมายาม ยาเขาเขาบ่อาย กินไปโลด ทามันอันนั้นจะไปจอบของตัว มันจะไปจอบ <laughs> จอบบึง จอบของคนเถอะ ใส่กันแน่ จอบบึงแล้วก็ยังเห็นนะ แต่บ่จอบก็ยังเห็น แต่บ่ได้เขาก็ยามห้ามเขาลูก
พ่อของห้ามนี่คือโพดโพแท้ บางทีได้เอาน้ำทุเรียนนั่นแหละ
โพดโพดโพดจักเขา
หิวเขาก็หิวแล้วบัด
หิวก็หิวแล้ววะโทษผมดูฮะ อยู่ไส
เจ้าก็บ่ทันได้มากินมาบ่
กินนะไส ไปกินบ่ได้เห็นยังลงวัด <laughs> สบายแล้วก็ขึ้นมานี่ก็มานี่ ไม่ได้กินข้าวนะไสของบ่ได้เฮ็ดกับข้าว บ่ได้ซื้อว่านี่ก็ได้
จักเป็นอะไรแหละ พอแล้วลูก พอแล้ว หากินสิ่งก็บ่ได้กิน
บ่ได้เฮ็ดกับข้าวก็บ่ได้ถากินแล้วเว้ยมาเลย ของตัวเองเฮ็ดจังถากิน มันจะเขาจะย้ายขาฉากเขาพอดีฉะนั้น ไปฉะนั้นแหละมา
อ่ะเอามาแล้ว
แล้วก็พากันออกมาช่วยแล้วเอางัวออก เบิ่งยังไง
บางอย่างห่อข้าวต้ม คนน้อยเขาจะควง
เคยบ่เฮ้ยเคยห่ออยู่ เคยบ่
เคยห่ออยู่บ่
เคยอยู่ ว่า ปิ๊งปิ๊งหรือคนเคยเห็นดูค่ะเห็นตาปิ๊งปิ๊งหรือคนเคยห่อ เห็นเบิ่งดู
บ่ปิ้งบ่เปิ้งหยังแล้ว
บ่ปิ๊งเขาจะเห็ดปากหยิกปากแงกทางเห็ด ขยิบเบิ่งหนึ่งตาพุ่นน่ะขยิบขยิบ
พี่ๆบ่อยู่
แล้วก็ไปตามพ่อตามแม่เขาเลยเขาก็ได้ไป
พ่อแม่เข้าไปนับแต้มเขาก็ไปนับน้ำเขาก็ไปเผา
แล้วก็ไปนะ ไปเขาก็ อันนี้พ่อแม่เขา
คือว่าแล้ว มันยังบ่ทันได้เข้าโรงเรียนเด้มื้ออื่นมื้อฮื้อเข้าโรงเรียนนะพี่น้อง ครูเพิ่นหยุด ให้
อ้าว
นักเรียน
จะเคยขาขึ้นไป
บ่ได้เขาก็ประกาศได้เด้ วันพุธผู้ไป ห่อข้าวต้มมัด ป้า แปวสิ ป้าแปวสิยังบ่มา
ป้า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 ยังบ่มาอยู่
เอาเด้อมา
ป้าเด้หำป้าป้าเด้
มักเบิ้งมักเบิ้งมักเบิ้งรถนะป้าลุง
เบิ่งว่าน่ะ แนม <laughs> ยำเขาพ่อแนมนะพ่อว่า แนมบังโหลดบ่ อะไรน่ะ ปิงปิงนะใช่ปิงปิงน่ะ ของทำเบิ่งปิ้งปิ้งบ่ ปิ้งปิ้งบ่ฮะ
บึ้นบึ้น
เออเก้าโลดเลย
บึ้นบึ้นเนาะบึ้นบึ้น บึ้นบึ้น บึ้นบึ้น คนนอนเด็กเป็น คนนอนเด็ก
นั่นดึก
เป็นสิเที่ยงคืน
บ่คุณนอนแรงบ่ เพิ่นเฮ็ดแต่
นอนแรง10 ปลายนาที9 นาที
คนนอนดึกบ่นี่บ่
เดี๋ยวเป็นเห็ดอย่างเงี้ยแก เดี๋ยวบังดู เห็ดได้ปลาให้ดูมึงดู
ป้าเพิ่นเฮ็ดจิตตาขยิบขยิบอู้จะเพิ่นเฮียนมาแต่ทางใด เฮ็ดตาแยกตาเยอะเป็น จนว่าขยิบขยิบสิตาให้พับเขา เฮียนมาแต่ไสเฮ็ดแต่นั่นน่ะเฮ็ดเด้อบัดนี้เด้อ ทำน้อย เฮ็ดตาขยิบแต่นั่นมันบ่งาม
ว่าสิได้กินหมูกระทะเด็กหน่อยผัดบ่อยู่อีกแล้วปะลุงเอ้ย ว่าเขาในเมืองไปซื้อ จะหิวออกมาแล้วก็ เอามาห่ออยู่พี่บ่
กูยากเข้าไป
บุญห่อเขายังบัดนี้ห่อเขายังประดับประดินบ่
พอเขาสากขับรถดินยายกลางคืนให้ได้แล้วไปเลย เขากระสาก เขาสากว่านี่
ห่อเขาสาก
เขา
เขาประดับดินน่ะก่อนเนาะ
เขายายตอนดึกนั่นดิ
มื้ออื่นน่ะตอน11 โมงนั่น
เออตีเพลแล้วเฮ้ย
เริ่มยาย
อ่ะตึงตึงตึงแล้ว บ่ห้ามผลิตบ้านหลังสีเขียวบ่ เห็นอยู่บ่อ้าย มังกรบ่
เห็น
อ้ายมังกรบายเพิ่นอยู่
บาย
เพิ่นได้บ่บายเขาบ่
เพิ่นก็ยังบ่ทันลืมแหล้ว
ชื่อ
แนวพ่อแม่พาอยู่แต่เถียงนาบ่ค่อยพาไปไส เห็นผู้เห็นคนเธอก็อยากตื่นแน่ละ
ตื่นบ่
แรกๆบ่ได้ค่อยพาไปเล่น
บ่หำ
เขาจนฮ้องว่าคนบ้านป่ามาแล้วเขาว่า เอาคนบ้านป่ามาแล้ว
โอ้ยไปตองกับบ่แห้ง
อยู่แต่ป่าแต่ดงพ่อกับแม่พาจะอยู่ บ่ลูกบ่ อยู่เถียงนา
พ่อขึ้นมาก็อยู่กับป่า พ่อก็พาอยู่ในป่านะพ่อก็ต้นน่ะ พามันอยู่นั่นนี่แหละ ใหญ่เองมันก็ไปเองมาละบัด ไปหลีกเอง เขาไปแล้วก็ไปได้ไปแล้วบ่
นี่คือมาแล้ว
หัวบ่ได้ไขเลย
นั่งกันก่อน
ไอ้แย่ กินอะไรเอ่ย
<laughs> ห้ามหน่อย ห้ามหน่อยเอ้ย ข้างนะบ่ ข้างหน้าก็ได้ บอกไว้ค่ะ ว้าตัวเขากินแล้วปานนี่อยู่หน้านี่ว่ะ ออกมาบัดนี้ยังบ่เห็น ทางบ้านเขานั่งขมุกขมุกอยู่ว่ะ
แล้วแหละไปแล้วครับตอนเราไปในบ้านน้ำเมือง
ฮะ
เขาแล้วบ่แล้ว
เขาแล้วบ่แล้วเขาลุงเชิญกับแล้วพนักขมุกขเมาอยู่
มันเขาฟังผัดสวยเนาะ
เขาขาช่วยบ่นี่
จะไปเขายังไม่ทันได้ตกปูดอยู่
ต้องหากระเสะหากระ เสร็จมา
โอ้เอาไปส่งร้านสีเขียวอีกบ่
บอก
ไปส่งเองเขาแหละเนาะ
เขาไปเอาเองก็
เออใครกระเป๋าเองพี่สาย
ก็ละ
มาของกันนี่
บอกก็ละหากระไปห้อง
<laughs> ทางนี้มาแล้วติทางนี้หิวเลย
แต่ปานใดสิก็บ่ได้เบิ่ง บ่ปานกันเอาไปเถอะ
<laughs> ถึกปักถึกบ่งถึกขาจงไปถึกกินมาเฮงบ่ <laughs> มาคำหน่อยเออเพิ่นแนมพอ
งัวสองโตวบ่ได้มาขารวมกันปันผุด
ปาดตัว
คือเฮิงแท้ว่ะไม่ใช่
เพื่อสิเละ เดี๋ยวนี้คือถ่ายกินแล้วปันนี่ สับมาดู มีลายก็ได้
ตักกันดึก
ถ้ากระตุก ว่ากระตุกงา
เออกระตุกเอาไป
ถูกง่ายยังอีแม่
เอาไปโลด เอาบกนี่ นี่ก็ไว้ก็ได้
พี่น้อย ได้แล้วห่อข้าวต้มก็ได้ 4-5โคม
เอาตัวใหญ่ต้องดู
ยังบ่ทันได้เอาง่าย
โอ้ยอยากเบิดเลยแหละ
พอกันใหม่เด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามารับชมคลิปให้
สบายดีพี่น้อง ใบตองว่ายใบตองบ่